อันนี้เขาเรียกน้ำก่อยใช่ไหมคะ
ทะเลค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่มันออก
ใช่ใช่
น้ำคลองอ่ะมันไปทะเล
ก็รวมกัน
ไม่ใช่ว่าทะเลมาจาก
ทะเลมันเค็มได้ยังไง
แล้วเรามาทำอะไรลูกมากินเหรอ
เอามาเล่นค่ะ
เอามาเล่นค่ะ
เจ๊ด้วยเจ๊ด้วย
มันหอยนี่ลูก
ผู้ใจช่วง
ใช่ไหม โอ้โหปูเสฉวนยักษ์ ผมเล่นอะไรกันครับ
ผมเล่นกับเขาอยู่
เอาเล่นกับพี่เหรอเล่นอะไรกันอะเมื่อกี้
ใครว่า
อะไรนะใส่มะม่วง อุ้ยใช่มะม่วงเหรอ อันนี้ลูก
นี่เป็นลูกใหม่
เรียกลูกอะไรลูก
ลูกม่วง
มะม่วง
ม่วง
ไม่ใช่แล้ว อุ้ยตัวอะไรโผล่มา
ต้นมะยม
ต้นมะยม
ต้นมะม่วงต้นมะม่วงเหรอวะ
เขาเรียกว่านี่เปล่าอะไรนะตาล ใช่ไหม
ตาลเหรอ
ไม่รู้อ่ะเห็นเจ้าหน้าที่เขามาบอกเมื่อเช้า
โอ้บ้าบ้าบ้าโอ้บ้าบ้าบ้า
โอ้นี่ลูกมันเป็นอย่างนี้น่ะ แล้วเรามาทำอะไรลูกมากินเหรอ
เอามาเล่นค่ะ
เอามาเล่นค่ะโห
ไม่มันต้องไปเรื่องเสือมันส้มมันถึงจะเป็นลูกแล้วตาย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 
โอ้ลูกมันเป็นอย่างนี้กินได้ก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมโอ้อันนู้นสุกเลยน่ะ
แต่มันหล่นยาก
โอ้หล่น
พี่ดำน้ำตีก็ถึงมันจะลง
พี่อะไรนะ
พี่ดำน้ำพี่ดำน้ำ
ดำน้ำโอ้นั่นน่ะลูกนั้นสุกแล้วน่ะ
ลงเลย
อ่ะพี่มาจากการ
มา แล้วหนูตี
เดี๋ยวสูงไป
พอๆกันอะสูงพอๆกันเลย
อ้าวปล่อยลงมาทำไม
จะสอยลงมาทำอะไรลูก
อ่ะ
เอามันกิน
เล่น เอามากิน
เล่นมะม่วงพี่ตีเลยพี่ตีเลย
มันไม่ออกอะสิ
ให้พี่ใหญ่สุดทำ
อุ้ยอุ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วแต่หล่นยากมากนะดูแล้วขั้วจะเหนียวมากเลยนะ
มาพี่น้ำมา ให้อิงมามาอิงตีเลย
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
น้ำมาได้อิง
โอ้ยระวังหัวกัน โอ้ลูกมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นอย่างเขาเรียกลูกอะไรเนาะเขาเรียกลูกอะไรนะ
กำลังเหยียบลงมา
อันนี้ลูกเล็ก อ๋อไอที่มันร่วงลงมาแล้วเหรอคะ อ๋อที่เจ้าหน้าที่เขาเอามาโยนเมื่อเช้าแน่เลยอะ
เหยียบแล้ว
แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้แน่เลย
เอามาโยง
นี่ เออเขาเอามาโยนอย่างนี้ใช่แล้ว
ว่าเอามาไล่หมาว่าเอามาไล่หมา
เอาอะไรมา เขาเอามาโยนให้มันโตหรือเปล่า ให้มันขึ้นอีกอย่างนี้เนี่ยขึ้นแบบนี้ โยนไล่หมา ไม่น่าใช่นะ
เขาโยนไล่หมา
<laughs> ไล่หมาครับ
ลงใส่หัวนะ
โอ้ไม่อยากให้น้องเขาอยากให้ล่วงอยู่เนี่ยเพราะว่าจะเอามาเล่นเนี่ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงที่นี่เขาไปเก็บมา นี่น้องไปเก็บมา เนี่ยที่เขามาโยนเมื่อเช้าใช่ไหมเจ้าหน้าที่อ่ะเออเขามาโยนอยู่เขาจะให้มันโต จะให้มันขึ้นแถวชายหาดเนี่ยมันจะได้สวย ใช่เนี่ย ถ้าเกิดมันร่วงลงมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้โตไงแล้วมันจะได้ร่ม อะไรอะไรตาลตาลอะไรนะตาลทะเลเอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
เตยทะเล
เขาเรียกว่า
เออเออ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร
ชื่อว่าอิงค่ะ
ชื่อน้องอิงแล้วหนูชื่ออะไรคะ
ดาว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 
ดำดำเอ้ยไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อคล้ายๆใบเตย เตยทะเล เออ เตยทะเล ก็เหมือนใบเตยนะดูดิ แต่ว่าอะไรนะไม่ใช่
ตอนอยู่บ้านเดียวกันมีพี่อยู่คนหนึ่งอยู่บ้านเดียวกันเขาชื่อบีมน้องก็ชื่อบีมตอนนั้นเขาชื่อบีมน้องก็ชื่อบีมตอนนั้น แล้วพอโตมาเขารีบแยกชื่อเลยหนูมาชื่อดำดำแล้วเขา
อ๋อดำดำอ๋อ โอเค หนูชื่อดำดำบีมบีมบีมดำดำ <laughs> เตยทะเลนั่นแหละต้นนี้แหละ ที่เจ้าหน้าที่เขามาโยนโยนเมื่อเช้าเนี่ย
เขาโยนให้มันโต
เออ ให้มันโตมันจะได้เป็นร่มแล้วก็สวย ใช่แล้ว
ปักปักปัก
ปักธงปักธงปักธงไฟฟ้า
เราจะเอาลูกนี้
อ๋อ ไปฝังอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไปฝังเออ เดี๋ยวมันก็จะโตใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราต้องเอาปีกไว้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเปิดเปิด
เดี๋ยวคนเหยียบ
อยู่ตรงไหน
นี่ไงนี่ไง เจอแล้ว หนูร้องเพลงอันนั้นได้ไหมแจ็คเป็นคาวบอยร้องไง
เป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกาโกยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกาโกยแจ็คด้วยกาโกยมาทำความ ข้ามเมืองตาผ่านวงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลาง
นู่นใช่ไหมหอคอยเกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงยอด
โอ้ my god
เจ้าหญิงคุณคงจะ
จะไม่โลกจะไม่มี
ไม่มีสะพานทอดว่ายไปก็ไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็นเอาแล้วเหมือนกันเลยนะ
แล้วก็
เหมือนกันเลยนะ
พอเดินไปปุ๊บหัดว่ายน้ำแล้วก็จะเจอจระเข้งับกิน
อวสาน โอ้ เกาะกลางลำห้วย
ของความกว้าง แล้วก็จะมีคนเอาไปทำ
นั่นไงเกาะกลางลำห้วยอยู่ข้างหน้าน้องภพครับเดี๋ยวเราจะไปดูพี่ๆเขา ทำอะไรอ่ะ อุ้ย
จับปูดำ
อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง บอกเพื่อนๆก่อนไปทำอะไรนะพี่ๆเขาทำอะไรนะคะ
ไปจับปูดำ
ฮะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อเหรอพี่เขาจับปูดำ น้องภพครับน้องภพยืนอยู่บนนี้ดีกว่าไหมแม่กลัวว่า มันจะตกสะพานไหมลูก อันตรายไหมลูกอุ้ยได้แล้วเหรอลูกไหน จับอะไรกันนะ ปออุปูอุ้ย ปูดำเหรอ
มีปูเสฉวนด้วย
ไม่เขาอยู่หลังกล้องได้ไหม
ปูดำ
ตอนแรกได้สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งมันหลุดไป
อ๋อ
แล้วก็ได้กุ้ง
ได้กุ้งด้วยมันจะหักไหมเนี่ยลูกสะพานเนี่ย <laughs> สะพานจะหักไหม
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
โอ้นี่อะไรเนี่ยมันหอยนี่ลูก
ปูเสฉวน
ใช่ไหม โอ้โห มันมีตัวอยู่ข้างในไหม
มีค่ะ
จริงป่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นปูเสฉวนตัวใหญ่อย่างนี้มาก่อนเลยนะเพื่อนๆ
นะ
โอ้เนี่ยน้องเขาเอามาเนี่ยน้องไอซ์เอาขึ้นมามาดูดินี่เอามาวางตรงนี้ก็ได้ลูกมีตัวอยู่ข้างในเมื่อกี้เห็นอยู่มีตัวเนี่ยนะปะใช่ไหม
นะขอดูหน่อย ระวังโดนบาด ใช่ค่ะ
โอ้มันหุดเข้าไปข้างในจริงๆอ่ะนะนี่เอามาส่องดิ มาดิมาวางนี่น้องไอซ์มาวางนี้ดิ
ผมไม่เคยดูตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
เนี่ยเห็นตัวจริงๆเออจริง
ผมไม่เคย ได้หลายตัวแล้ว
เนี่ยตัวอยู่ข้างใน ก็ไม่ใหญ่มากนะแต่มันก็คงใหญ่ไหมไม่งั้นมัน หาบ้านดูแล้วแต่บ้าน อันนี้หอยอะไรก็ไม่รู้ปูเสฉวนไหมลูก
หอยค่ะปูค่ะมันคือ
ไม่ใช่ มันคือหอยเหรอพี่ๆเขามาจับปูกัน
ปูม้าไม่ใช่หรอ
แล้วพี่ไปไหน
ปูอะไรลูก
ปูม้าอยู่ในทะเลต้องรอมันสักพักค่ะเพราะว่ามัน
พี่ธัญญา
เราอย่าเสียงดัง
ใช่มันเป็นตัวจริงๆด้วยใช่เดี๋ยวมันก็เดินออกมาปะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเดินไหวไหมเนี่ยกระดองมันใหญ่มาก
เออไหวค่ะ
ไม่บางทีกับมันแล้วมันก็เดินไม่ได้มันก็ตาย
โอ้เนาะ
ระวังโดนหอยบาดนะตรง
เออระวังโดนหอยบาดนะลูก
เอ็มระวังลื่น
นี่ พี่ไปทำอะไรลูกไปเอาอะไรอีกลูก หาปูอีกใช่ไหม
ไม่ไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นเยอะ
แม่ก็ไม่ไป
<laughs> อันตรายใช่ไหม หนูว่าระวังตกนะน้องภพนะ
ใช่ทุกคน
ระวังระวังยืนอยู่ข้างบนนี่แน่ดูพี่เขาดูพี่เขา
แต่ต้องระวังด้วย วิ่งมา
มีเยอะเลยนะเนี่ยในเนี้ยปูอะไรเนี่ยลูกเอ้ยมันยุบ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 
มาแล้ว
โอ้ย
ยุบยุบอยู่นี่ปูดำมีเยอะเลยใช่ไหม
หนูเคยเจอหลายตัวแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ปลาตรงนู้นจับไม่ได้
โอ้ปูปลาน่าจะเยอะเลยอะ
หนูเคยโดนปูกล้าม ดาบหนีกล้ามหนึ่งอันใหญ่กล้ามหนึ่งอันเล็ก
<laughs>
ร้องจนน้ำลายไหลเลย
ปูกล้ามดาบ
ร้านหนูเผลอแป๊บเดียวลงไปแล้วแล้วก็โดน
<laughs> เดินปูหนีบเป็นไงเจ็บไหม
ร้อง
โดนกล้ามปูดินี่ร้องน้ำลายยืดออกมาเป็น
<laughs> โดนปูซีชวนเหรอลูก
นี่ค่ะมีหนูเป็น นี่เลย
ร้องน้ำลายยืดเลยอ่ะ
น้ำลายยืดเลยอันนี้เขาเรียกน้ำก่อยใช่ไหมคะ
เขาเรียกน้ำมาจากมันไหล
น้ำคลองค่ะ
น้ำทะเลนี่แหละ
มาจากทะเลค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่มันออก
ใช่ใช่
น้ำคลองอ่ะมันไปทะเล
น้ำคลองมันก็
ไม่ใช่ว่า
แล้วน้ำทะเลมันเค็ม
รวมกัน
ทะเลมัน
ได้ยังไง
ไหนมีเรือมาเหรอลูก
เรืออะไร
ไม่รู้
เรือโบ๊ท
มีไหมมีไหม
เองดูดิ ใส่เรือ
เรือโบ๊ท ยัง
ไม่มาพี่
<laughs> คนไหนดูช่อง Pob Family คะลูกคนไหนดู
สองคน
น้องไอซ์ดูเหรอ
หนูเคยดูแล้วรอบหนึ่ง
ไหนข้อไหนชื่อไอ
หนูเคยดูแล้วใช่ไหมน้องไอซ์ปะชื่อไอซ์ปะชื่ออะไร อิงอิงโอ้โอ้ยงง <laughs> แม่งง ชื่ออิงไม่ใช่ไอซ์เอออิง
ว่าจะไป ดูช่วงนั้นแต่ว่ามันไม่ว่า
อะไรบ้างหนู
ไม่
กำลังจับปูอยู่ปลาเยอะนะตรงเนี้ยที่เรามาส่องดูกันเนี่ยแล้วนี่เรือใครนี่ลูกเรือชาวประมง
เรือเขาค่ะไม่ใช่เรือ
เรือชาวประมง
เรือชาวประมง
เรือ
แต่เรือของ
โคตา
พี่เพื่อนหนู
เขาหาปลาไหมเนี่ยเรามีหาปลาไหม
แต่เขาไม่ค่อยใช้ค่ะ
อ๋อถึงว่าเขาจอดตรงนี้เขาไม่ออกไปไหน
แต่ถ้ามีเรือหนูนะเรือหนูเป็นสีเขียวๆลำเล็กๆหนูกระโดดลงน้ำเลย
<laughs> และนี่เราจะเอาไปทำยังไงดีเนี่ยเราก็เอามันกลับที่เดิมใช่ไหมเนอะ
บางทีก็ไปปล่อยไว้ตรงทะเล
เออเอาไปปล่อยไว้สิ
อย่าโยนนะอย่าโยนนะ
น้องภพน้องภพอย่าโยนอย่าโยนไม่ได้เดี๋ยวมันแตก เออวางไว้นิ่งๆเออวางไว้เฉยๆก่อนโอเค เอาไปปล่อยทะเลอันใหญ่ไหมเนอะเดี๋ยวเราเอาปูเสฉวนที่พี่เขาจับได้ปูเสฉวนยักษ์เอาไปปล่อยทะเลอันใหญ่กัน เห็นไหม โอเค แล้วปูอันนี้มันจะไปอยู่ได้ไหม เนี่ยปูตัวเนี้ย
ปูนี้ก็อยู่ได้ค่ะ
มันจะอยู่ทะเลใหญ่ได้ไหม
ชอบอยู่น้ำเค็ม
ปูดำนะ
ปูดำก็อยู่น้ำเค็มได้ พี่เจอปูดำตัวอันตรายเลย
ปลาลำตั้ม
โดนหนีบอยู่ตรงทะเล
ที่บ้านหนูเลี้ยงกุ้งแบบเป็นกุ้งแม่น้ำแต่วันนั้นไปเล่นน้ำคลองแถวบ้านจังหวัดสงขลา
ว่าแมว
สงขลา นี่แมวอยู่ใต้สะพานนี่น้องภพนี่ เนี่ยใหญ่มากเลยอ่ะทีมงานที่นี่เขาเก็บได้ <laughs> น้องอิง น้อง ชะเอมแต่มันจะตามเท้าคนเอาไหมเนี่ย
ไม่ก็ไปดู
เอาไปปล่อยค่ะเอาไปปล่อยได้
ปล่อยตรงไหน
ไม่เราต้องไปปล่อยตรงแถวๆน้ำ
ปล่อย ตรงทะเลก็ได้
ไกลๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยไปปล่อยด้วยกัน
Okay.
โอเคเดี๋ยวเอาไปรอไว้ก่อนป่ะ
แต่ถ้า
เราไปปล่อยทะเลใหญ่ไหม เอาไว้อย่างเงี้ยเนาะ หนูบอกว่าเอาไปปล่อยทะเลมันเดี๋ยวมันจะแบบว่าไปตามเท้าไหมดูมันจะตำไหม
ใช่มันใหญ่เกินอ่ะ
เอาใหญ่เกิน
ไม่เราต้องเอาไปวางไว้คุกกับดิน
เออวางไว้กระทรายเดี๋ยวมันก็จะเดินไปเองวะอู้มันจะเดินได้ไหมอยากรู้เหมือนกันนะป้าลองไหมลองไปวางที่ทรายตรงนู้นน่ะไปข้างหน้าเลยไป
มันอยู่อย่างเงี้ยของมัน
แล้วมันจะไม่อยู่อย่างนั้นใช่ไหมมันจะโดนซัดอันนี้มันจะไม่ซัดแล้วเนาะเออ น้องภพไประวังนะหน้าสะพานอ่ะงั้นเอาไว้ตรงนี้อย่างนั้นนะเนาะ ไว้ที่เดิมเขาดีกว่าลูก
โลกนี้
<laughs> มันโยกเยกนะคะน้องอิงบอก
เอาไปเลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงค่ะ เอา
ก็หนูก็จะเอามาเล่นแล้วก็หนูจะปล่อยเลยแหละใช่ไหมลูก
ไป
ปล่อยตรงนี้เลยนะลูก
ปล่อยเลยเห็นไหม
ยาวไปตรงนู้นเด้อ
วิเอาไป
ปล่อยแล้วค่ะ ที่นี่คือหาดทรายแก้ว ภูเก็ตนะคะ โอ้ย ทะเลค่อนข้างลึกอะแบบมันไหลลงไปเลยมันไม่ slope เนาะ มันเป็นแบบ วับ
อาจจะตรงนู้นนะจุดกลางเต็นท์อาจจะดีก็ได้
จุดตรงนั้นน่าจะดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ย <laughs> โอ้ยโดนคลื่นม้วนเข้าไปได้เลยเนี่ย
ใช่
เพราะว่ามันยุบลงไป ว้าวคลื่นก่อตัวกลางทะเล โอ้โห เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามสะพานสารสินขากลับกันอีกสักรอบนะคะ เข้าพังงาแล้ว นี่พังงา น้องภพครับน้องภพเห็นไอพ่นนั่นไหมเครื่องบินไอพ่นน่ะอุ้ยมันข้ามภูเขาคิงคองของเราไปแล้วครับ เอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันค่อยๆบินก็ค่อย
มันค่อยๆบินนั่นน่ะเครื่องบินอันเล็กนิดเดียวเลยแต่ว่ามันพ่นหางยาวมากๆเลยนะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้หางยาวมากๆเลยนะ
อันนี้เขากำลังกดอยู่
ไอพ่นข้ามภูเขาคิงคองของเราไปแล้ว บ๊ายบายไอพ่น
มาดูนะ
อะเห็นเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประจวบนะคะอำเภอทับสแกเราก็มาแวะชาร์จไฟกันที่ปั๊มบางจาก ตู้ PEA นะคะแล้วเราก็เลยเหลือบไปเห็นนู่นมีตู้ซักผ้าอยู่ตรงนู้นก็เลยจะเอาผ้าไปซักนะคะเพราะว่าเรามากันเป็นอาทิตย์แล้วนะคะกางเต็นท์ด้วยก็มีผ้าเยอะเลยเดี๋ยวเราจะเอาผ้าไปซักที่ตู้ซักผ้ากันนะคะ นี่นะคะตู้ซักผ้าที่เราจะมาซักผ้ากันแล้วน้องภพก็จะซักผ้าในตู้นี้เลย อะไรนะ
หยอดเหรียญนะ
อ๋อหยอดเหรียญผงซักฟอก เอาแต่เรามีอ่ะไปเราไม่ต้องหยอด
แต่เรามี อันนี้บอกเฉยๆ
ระหว่างชาร์จไฟเราก็มาซักผ้ากันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราไปเที่ยวมาหลายวันนะคะผ้าเราเต็มมากเต็มคาราเบลตอนนี้น้องภพขี่รถอะไรลูก
เห็นแล้วคนนี้ที่หนูไม่ขี่รถนั้นอะ
โอ้ชอปเปอร์คันนี้เลยเหรอเมื่อกี้ อันนี้เป็นรถโบราณเหรอ
<laughs>